ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนนะครับเฮียต้อง channel มาแล้ว วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 1 ในการกินช่องของเฮียต้องก็จะเป็นกินกับเที่ยวนะครับ วันนี้เปิดช่องด้วย EP ที่ 1 ด้วยการกินนะครับ ดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะเฮียต้องอยู่ที่ทำงาน เปิด EP 1 ที่ทำงานเลยฮะ ช่วงพักทานอาหารนะฮะทำงานเฮียต้องทำงานกลางคืนครับ วันนี้มีโอกาสก็เปิดช่องตามคำเรียกร้องตามคำขอนะฮะ เอากันง่ายๆเลยครับ เอากันง่ายๆ เอากันง่ายๆ EP 1ที่ทำงานเลยฮะนะครับ มีของวันนี้เรามาดูว่าเรามีอะไรน่าทานบ้าง มีอะไรทานกันบ้างนะฮะ มีนี่นะครับ เบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ เย็นๆนะฮะ เบอร์รี่เย็นๆหวานๆ เปรี้ยวๆนะครับ ชื่นใจนะครับ แล้วก็จะมี มะม่วงนะฮะ มะม่วง เขียวเสวยสุกนะครับ นี่ครับหั่นเป็นชิ้นๆหนึ่งกล่องใหญ่ๆกล่องนี้ก็จะมีประมาณ3ลูกนะฮะตามด้วยนะฮะนี่เลยครับ ตามด้วยนี่เลยครับ เค้กกล้วยหอม ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ เฮียต้องไม่มีอะไรมากมายไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องจัดจานไม่ต้องจัดผักไม่ต้องจัดอะไร EP 1จัดกันที่ทำงานเลยครับช่วงเวลากลางคืนเงียบๆแบบนี้นะฮะ มาครับมานั่งทานด้วยกันครับ หา ขนมหาข้าวหาปลามาทานด้วยกันนะครับ จัดกันเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์รี่นะครับ ลองกันดูนะฮะผมก็ครั้งแรกเลยครับผม จัดเลยครับ หวาน หวานสดชื่นครับแต่ในจานเนี่ยมีหลายสีครับผม มีทั้งสีเข้มสีอ่อนลองสีแดงกันบ้างครับ อันนี้สีแดงออกจะเป็นแดงนิดนึงครับ อันนี้ออก ตึงๆอมเปรี้ยว ครับแล้วถ้าสีเข้มๆมันจะนุ่มๆกินแล้วคล้ายแบบ ไข่ปลาร้อยๆเม็ดแตกในปากครับ สดชื่นเลยครับ มาครับ หา ข้าวหาปลาหาอะไรมานั่งกินด้วยกันครับ จัดกันวันนี้เลยครับคืนแรกเลยครับ EP แรก ฝากช่องเฮียต้องด้วยนะครับเฮียต้อง channel ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ โอกาสข้างหน้าจะทำเป็นแฟนเพจใน Facebook นะครับตอนนี้เฮียต้องเปิดช่อง ที่ YouTube ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เฮียต้องก็ลง คลิปวิดีโอเรื่องไปเที่ยวฮะ ไปเที่ยวสถานที่สวยๆ แต่ว่าเฮียต้องก็เป็นมือใหม่ครับ ก็ยังไม่ได้มืออาชีพนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้ก็ลองทำเรื่องกินดูตามคำขอครับมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ขอมาครับ เขาบอกว่าให้ทำเรื่องกินบ้างต้องชอบไปกินตามร้านอาหาร ร้านอาหารที่ต่างๆก็ถ่ายรูปมา ลองทำYouTube ในการกินดูบ้างกินอะไรที่มันแบบ มีประโยชน์แล้วก็สดชื่นแล้วก็ดูแล้วแบบว่า เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องไม่เคยกินหรือบางคนอาจจะเคยกินแต่ว่าไม่บ่อยบางคนไม่รู้จัก เนี่ยครับจะต้องนำเหนอฮะ มันจะคล้ายๆ เขาเรียกเบอร์รี่ นะคนที่เราให้ผมมาเขาเรียกเบอร์รี่ แต่ว่ามันเหมือนเม็ด มันเหมือนไข่ปลาครับ เหมือนไข่ปลา เม็ดเล็กๆเกาะเป็นพวงครับแต่มันเล็กมากแต่เวลาทานเข้าไปจะแตกในปาก อันนี้ยังสด ออกเปรี้ยวๆนิดๆสดชื่นฮะ ชื่นมาก เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากเข้าไปกด ติดตามกด ไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้เฮียต้องด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้เฮียต้องทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปแรกนี่ เอากันง่ายๆเลยครับที่ทำงานจะต้องทำงานคืนก็จัดที่โต๊ะทำงานเลยครับตามคำขอ ได้อาหารมาครับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนกินนะครับ บางคนน่าจะรู้จักครับถ้าเพื่อนๆหรือใครที่รู้เรียก ผลไม้แบบนี้ชื่ออื่นก็คอมเมนต์มาได้ครับ แต่เฮียต้องเรียกเบอร์รี่ สดชื่นดีครับ สัญญาว่า EP ที่2จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ EP ที่2ผมจะพา พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับไปทานอาหารกันริมทะเล ไม่เชิงครับ ใกล้ทะเล แต่อาจจะนั่งคานอยู่ข้าง คลองมีบรรยากาศ ของทะเลลมเย็นๆแดดอ่อนๆนะครับ EP นี้ขอจัด ในที่ทำงานก่อน ฝากทุกคนติดตามเฮียต้องหน่อยนะครับ มาลอง มะม่วง เฮียต้องชอบมากเลยมะม่วง เขียวเสวยเนี่ย เวลาที่มันยังไม่สุกอ่ะมันก็ต้องออกเปรี้ยวๆแต่ถ้าสุกแล้วมันจะหวานสดชื่นหวานแบบ ชื่นใจแต่อย่าให้สุกมากนะเพราะว่ามันจะเละ บอกเลยว่าสดชื่น EP นี้แบบสดชื่น มาครับ ทานด้วยกันมาครับนะ จัดว่าเด็ดบอกเลยว่าเด็ดครับ ช่วงนี้เฮียต้องก็พัก ทานอาหาร จะต้องเข้าเวรกลางคืนครับ ก็มีทั้งกลางวันกลางคืนแหละครับแต่ว่าวันนี้จะต้องอยู่กลางคืน วันนี้ก็เป็นช่วงเบรกครับทานอาหาร อาหารก็ไม่เย็นไม่ได้ทานอะไรเลย จัดอย่างนี้เลยครับช่วงนี้ลด ไขมัน ลดน้ำหนัก ข้าวปลาไม่ค่อยได้กินครับ กินแต่กับ <laughs> มาครับมา ทานด้วยกันครับอร่อยรับรองเลยครับเนี่ยใครที่บ้านมีนะฮะซื้อเขียวเสวยมาก็ ปล่อยไว้ให้มันสุกแต่ต้องดูแก่ๆนะพอมันสุกแล้วมันจะหวานถ้ามันไม่แก่มันจะไม่หวาน บอกเลยว่าเด็ดครับ แต่ต้องกินไม่เหมือนคนอื่น แต่ต้องกินอย่างเงี้ยฮะ ผลไม้ขนม กินทุกอย่างแต่เฮียต้องจะกินเฉพาะของที่เฮียต้องชอบ ใครต้องไม่ชอบเฮียต้องไม่กิน ถ้าไม่ดีเฮียต้องไม่แนะนำ อร่อยจริง ลองดูนะครับ กล่องเนี้ย ปอกแล้วก็หั่นมา ประมาณ3 ลูก เยอะมากครับเยอะมาก แช่ตู้เย็นมาเย็นๆเลยแล้วก็มาไว้ที่ทำงาน อร่อย กินสลับกัน มันจะสดชื่นปนหวาน เบอร์รี่เนี่ยจะออกแบบ หวานอมเปรี้ยวๆส่วนมะม่วงก็หวานมันๆมาเรามาดูสีแดงกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับสีแดงนี่นะเหมือนไข่ปลาไหมเนาะเหมือนไข่ปลา ออกหวานจนเปรี้ยวออกสดชื่น ตามด้วยมะม่วง อ้าว อยากให้ทุกคนมีความสุขครับ อยากให้ทุกคนได้กินอะไรที่ไม่เคย นำเสนอที่ของที่เพื่อนพี่ๆน้องอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยทานนะครับก็นำเหนอแบบนี้ฮะ ชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจอยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์มาได้นะครับแต่เฮียต้องจะไม่ทำคลิป ประมาณว่าแกล้งคน อะไรเงี้ยเฮียต้องทำไม่ได้ ต้องไม่มีทีมงานเฮียต้องทำงานคนเดียว ถ่ายรูปตัดต่อบันทึกเสียงเฮียต้องก็ทำคนเดียว EP แรกขอเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สัญญาว่า EP ที่2เฮียต้องจะจัดเต็มมาเลยครับ เฮียต้องเคยเพื่อนๆเคยเห็นไหมฮะ YouTube เขา ตามช่องต่างๆเขา พากินพาอะไรก็จะจัดจาน นะสวยงามมีผงมีผัก เฮียต้องก็อยากทำครับแต่วันเนี้ยเฮียต้อง หาไม่ทันจริงๆตั้งใจว่าวันนี้จะลงคลิป ตั้งใจแล้วต้องทำนะฮะต้องทำ มีคนก็ขอมา ต้องทำมีคนก็ขอมา ลองดู แต่ ของที่เรากินเนี่ยฮะเดี๋ยวต้องจะพยายามนำของที่มีประโยชน์นะฮะมาแล้วก็อร่อย มาพาทุกคนได้ทานกัน นี่ก็ ใครยังไม่นอนก็มาทานด้วยกันนะครับ หาขนมหา น้ำหาข้าวมานั่งกินด้วยกัน เด็ดครับ มา กินปนๆกันเนี่ยต้องชอบนะตามด้วย เค้กกล้วยหอมหอมมาก เค้กกล้วยหอมแท้ๆนะฮะ โอ้ยทีเด็ดเลยครับนี่เค้กกล้วยหอมมาแล้ว นี่ครับน่าทานไหมครับเพื่อนโอ้โหไงล่ะฮะ อาจจะกินแต่เฮียต้องไม่มีแล้วครับนะลองดูเจ้านี้เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะฮะแนะนำร้านไว้ให้ใต้คลิปใน YouTube นะครับ ฝากทุกคนติดตามนะครับ นะฮะช่อง YouTube ทางช่องทาง YouTube นะช่อง YouTube Channel นะฮะ ความหอมไม่ต้องพูดถึงโอ้โหแน่น โอ้สุดยอดลองดูครับ เอาจะอร่อยไม่อร่อยนะฮะ ลองดูนะครับฝากติดตามนะครับช่องเฮียต้อง Channel นะครับกินกับเที่ยวทาง YouTube Channel นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว มีโอกาสก็จะทำเป็นแฟนเพจขึ้นมาเดี๋ยวขอมีผู้ติดตามสักนิดนึงก่อนนะครับตอนนี้ก็เฮียต้องช่อง เล็กๆนะฮะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะครับ ครับทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อที่จะ ลูกหลาน ได้เห็นเฮียนะเห็นเฮียต้อง นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ไหลลื่น <laughs> ไหลลื่น เด็ดจริง พี่น้องครับ เชื่อว่านะฮะ ถูกใจไม่ถูกใจนะครับคอมเมนต์ไม่ได้ครับใต้คลิปนะครับหรือว่า ใน Facebook ของเฮียต้องนะครับ Facebook ส่วนตัวเฮียต้องนะครับใช้ชื่อว่าอิมมานูเอลนะฮะอิมมานูเอล อิมมานูเอลก็ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเฮียต้องจะลงไว้ให้ใต้คลิปของ YouTube นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะเฮียต้องมีถ่าย หนังสั้นนะครับหนังผี หนังแนวหลอนๆนะครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับที่ ฝากติดตามรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง ของกิ๊กก๊อกฟิล์มโปรดักชั่นนะฮะ เป็นหนังผีนี่ครับ ได้คิวถ่ายประมาณสิ้นเดือนนี้ฮะของเฮียนะฮะ ก็จะอาจจะน่าจะลงฉายตามทาง YouTube ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งตัดต่อแล้วก็ดู ความพร้อมนะครับ หลอนแน่นอน ชื่อเรื่อง ห้อง 103 ขอโทษครับ 103 ห้องหลอน เดี๋ยวต้องรับบทเป็นนิตินะครับ ที่คอยดูตรวจสอบ เจอผีแน่นอน มาดูว่าผีจะหลอนน่ากลัวแค่ไหนนะครับ แล้วฝากอย่าลืมครับ ฝากติดตามช่องของเฮียต้องด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากไว้เป็นกำลังใจกดแชร์ กดไลค์กดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้เฮียต้องด้วยนะครับ ครับคืนนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกัน EP 2ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ